สวัสดีค่ะ วราพรวงศรีช้าค่ะชื่อเล่นชื่อตาตำแหน่งนะพนักงานทั่วไปค่ะเฮ็ดได้เบิดซุอย่างศิริพรคอนกรีตจ้ะหลังคาเหล็กโอเคค่ะ เริ่มตั้งแต่อัดอิฐบล็อกค่ะ แล้วบัดทีนี้ลูกค้ามาถามหาอีหยังซี้เราก็เริ่มเอาเข้ามาขายเป็นสินค้าหลายๆอย่างเพื่อจะตอบโจทย์ลูกค้า เข้าปีที่สิบกว่าๆเนี่ยค่ะ ก็เริ่มมาเฮ็ดหลังคาค่ะ หลังคาเหล็ก ก็สิมีลอนตรง เจ็ดหกศูนย์ ที่ทั่วไปจ้ะลอนญี่ปุ่นลอนสแนปล็อกผนัง พี ยู โฟม ติด พี ยู หน้าต่างอลูมิเนียม หน้าต่างไม้ ประตู กระเบื้อง สีน้ำทาภายในภายนอก บอร์ดหกมิล บอร์ดแปดมิล วีว่าบอร์ด ไม้พื้น ไม้รั้ว ไม้ฝาเชอร่า ไม้บัว พี วี ซี ตูหน้าต่างคือมีครบวงจรทุกอย่างค่ะ ตอบโจทย์ได้เบิดว่าแต่ลูกค้าก้าวขาเข้ามานี่ต้องออกไปไสเลย ก็คือจบที่ร้านเฮาอย่างเดียว คือบ้านเป็นหลังเลยค่ะ ลูกค้ามากกว่าค่ะ ลูกค้าเข้ามาเฮาถามเฮาอ่า อันนี้มีบ่อันนี้มีบ่เฮาสิสั่งเขามาให้ตอบโจทย์ลูกค้ามากกว่า เอาเป็นสกรูเอาอยากได้ยี่ห้อนี้ความคงทนแข็งแรงเนี่ยบ่เป็นสนิมเนี่ยแล้วแต่คนเลือกคือกันค่ะ สินค้าประตูหน้าต่างที่เฮามีนะคะราคาบ่แพงนะคะ ประตูหน้าต่างอยู่นี่ สินค้าของ Innocons นี่สิมีใบตัดของโตโร่คมค่ะ คมดีคือลูกค้าประทับใจมากี่ครั้งเพิ่นก็เหมาไปเที่ยละเป็นกล่องเป็นกล่องเลยค่ะลวดเชื่อมเพราะมันมีตัวอย่างที่ให้เขา test ไป เป็นจุดเริ่มต้นที่ให้ลูกค้าเข้ามาสนใจสินค้า Innocons หลายๆ พวกซิลิโคนจังซี้ค่ะ ตอบโจทย์ในหลาย ๆ เรื่องที่ลูกค้าต้องการ จังอะแดปขาวจังซี้จะเหนียวดีกว่าอ่ายี่ห้ออื่น เอส เอส สองพันนะคะอันนี้ก็ตอบโจทย์ลูกค้าสกรูไม้ฝาเนาะค่ะ บางคนก็เอาแบบบ่มีปีก บางคนก็เอาแบบมีปีก แล้วแต่เพิ่นสิเลือกใช้แล้วสิมีสกรูสีทองอีกแบบนึงนะคะ พวกสกรูบัตทอนจังซี้ค่ะ คมพร้อมค่ะ เวลาไปยิงอ่ะอหย่างเนี่ยมันปื๊ดปื๊ดเทีเดียวนะคะบ่ต้องไปเจาะรูน้ำยากเลย ลูกค้าก็ happy คือคือซื้อตัวนี้ไปก็คือบ่ต้องเฮ็ดหยังแล้วค่ะ ยิงอย่างเดียว ยิงหม้องใดก็ได้ เพิ่นว่าบ่ต้องย้านรั่วทนบ่เป็นสนิมพร้อมค่ะ ลูกค้าเขามาบอกว่าสกรูของ Innocons เนี่ย ไม่เป็นสนิมเลยนะ แปรสำเร็จของ Innocons เนี่ยค่ะให้ว่านาก็ท่องตลาดค่ะ ลูกค้านี่ก็สิมาถามหา จุดเด่นราคาเขาเป็นกันเองค่ะ สินค้าเขาก็มีคุณภาพ ตรงปกไม่จกตาก็เลยเป็นที่ดึงดูดของลูกค้านะจ๊ะ ในละแวกนี้ก็คือเพิ่นรู้จักร้านศิริพรทั้งหมดเลย ไม่มีใครไม่รู้จัก <laughs> จ้ะ
เป็นผู้รับเหมาค่ะ แล้วก็มาซื้อของที่นี่ประจำอยู่แล้ว แล้วเพราะว่า <chuckles> ที่นี่จัดของขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเร็วแล้วก็สะดวก เวลาคุยเวลาค้นบิลหรือหาอะไรไม่เจออย่างเงี้ยที่นี่ง่ายค่ะ เขาจะใส่รหัสลูกค้าไว้ แล้วก็เวลาเราหาสมมุติว่าเราสั่งเพราะหน้างานบางทีมันหลายที่ใช่ไหมคะเราสั่งว่า อ่าหน้างานอยู่บ้านหนองไผ่อย่างเงี้ยเขาก็จะรู้เขาก็จะพิมพ์หาให้แล้วก็หาได้ง่ายเลยค่ะ เร็ว พนักงานก็น่ารักค่ะ เขาจะคุยกับเราเข้าใจง่าย เราสั่งอะไรอย่างเงี้ยมีไม่มีเขาจะแบบเร็วในการให้คำตอบไม่ต้องรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประจำตั้งแต่เปิดร้านค้าใหม่ๆผมแล้วมาตั้งแต่ร้านยังไม่โตเท่านี้แหละคนก็คุ้นเคยกันดี
ช่องทางการติดต่อจ้ะมี LINE มีเบอร์โทร มี Facebook สาม ช่องทางในการติดต่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง walk in เข้ามาหน้าร้านได้เลยจ้ะร้านศิริพรนะคะ โอเคหลังคาเหล็ก จุดสังเกตที่มาง่ายที่สุดค่ะ ติดลงสีมีใช้เลยค่ะ เวลาทำการนะคะ เปิดตั้งแต่ แปดโมงจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือลูกค้าสะดวกเข้ามาโทรมาก่อนก็ได้ค่ะร้านปิดไปเสียพวกเขากระถาได้เยอะจ้ะ <laughs> ลูกค้านะคะที่สนใจเกี่ยวกับการทำบ้านก็อยากเชิญชวนให้ลูกค้าเข้ามาชมสินค้าที่ร้านเขาหลายๆ ถึงจะเป็นร้านที่ปานกลางกับสินค้าหลายบ่แพ้กันกับร้านใหญ่เนาะร้านศิริพรมีครบวงจรทุกอย่างค่ะบ่ว่าสิเป็นสีปูนอ่าไม้ฝาพวกฝ้าหลังคานะคะ จุดเด่นเขาก็คือหลังคาเขามี พี ยู โฟมค่ะลอนสแนปล็อกลอนตรง ติด พี ยู ได้หมดเลย ว่าแต่ลูกค้าเขามาให้ร้านศิริพร ได้รับใส่ในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ